พี่ครับ
ครับผม
พอดีว่าผมอยากได้รถนะครับทำงานเงินเดือน20,000 บาทออกรถได้ไหมครับ
ตอนนี้น้องทำงานอะไรอยู่ครับ
ทำงานออกบูธอะครับ
ออกบูธจัดอีเวนต์ประมาณนี้เนาะ
ใช่ ครับ
ครับผมถามว่าขายเงินเดือน20,000สามารถออกรถได้ไหมสามารถออกรถได้ครับเพียงแค่ใช้สลิปเงินเดือนนะครับย้อนหลัง1เดือนนะครับและรายการเดินบัญชี statement 6เดือนนะครับเท่านั้นเองก็สามารถออกรถได้แล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อากาจั
อ้าวเจ๊
งโอ้ยไม่เจอกันตั้งนาน
มาทำอะไรอีกเนี่ย
อุ้ยวันก่อนที่ว่ามาซื้อรถลื้อไปอ่ะโอ้ฟันแล้วขายลีกใหญ่กิจจังมี20 สาขา
เพิ่งจะซื้อไป2 คันเนี่ยนะ
ซื้อสองไปสองครั้งว่าขยายไป20 สาขาต้องการรถเพิ่ม
จะเอาคันไหนดีล่ะเจ๊
อุ้ยว่าต้องการกระบะว่าต้องของเยอะลืมมีครั้งนั้นแนะนำว่ามั่งอ่ะ
อ่ะ 2 คัน
โอ้ยเดี๋ยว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  เอามากวักเอามากวัก
เอ้ยขอบคุณจ้า
ได้ข้างไหนข้างไหน
คันมีตัวไททันตัวนี้วิ่ง 20,000 โล
20,000 โล
ใช่ 28,000 โล
อ่ะ 20,000 โลจริงอ่ะเปล่า
จริงเจ๊คันนี้เพิ่งมาใหม่เลย
20,000โล งงงำงำงงงงว่าสอบว่าสอบ
แล้วก็มี คันนี้อยู่
ครั้งนี้เหรอครั้งนี้เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้วิ่งประมาณแสนกว่า
แสนกว่าแสนกว่าแท้ๆเลยนะ ว่าต้องกังแบบหลายๆครั้งอ่ะว่าสามารถซื้อได้ไหมต้องใช้อะไรบ้างอ่ะว่าอยากของว่าซื้อส่งไว้หวานแล้วขยายกิจกังเยอะ
Wow.
สามารถซื้อได้ครับเพียงแค่ใช้นะครับสัญญาเช่าร้านนะครับที่เรามีอยู่แล้วก็รายการเดินบัญชีย้อนหลัง6เดือนนะครับใบเสร็จการซื้อของแค่นั้นเองครับเจ๊ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วครับ
โอ้โหโอ้โหว่าเข้าไปแล้วเนี่ย
อะไรติดแล้วเจ๊
อะไรอะไรติด
ที่จมูกเจ๊ไงเจ๊มาไม่มีไฝนะ
โอ้สายน้ำไข่มุกมันลุกแรงไปหน่อย อร่อย
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผม
ผมจะมาซื้อรถสักคันเลยพี่
อ๋อแล้วตอนนี้พี่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ่า เก็บของเก่าขายครับ
เก็บของเก่าขายอยากซื้อเงินสดหรือไฟแนนซ์ครับพี่
ผมซื้อเงินสดครับราคาเท่าไหร่ครับ
Wow.
อ๋อคันนี้210,000 บาทครับแต่ถ้าพี่รับไปวันนี้เลยนะครับผมให้ไปในราคา170,000ครับ
โอเคครับผมซื้อวันนี้เลยครับ
โอเคครับงั้นทำสัญญาเลยครับ
ครับผม ฮัลโหลครับ
เอาพี่ไม่ซื้อแล้วเหรอพี่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
คือว่าผมอยากได้รถสักคันนะครับผมเป็นนักศึกษาจบใหม่เงินเดือน15,000พอจะออกรถได้ไหมครับ
ครับ สามารถออกรถได้นะครับ เพียงแค่ใช้นะครับสลิปเงินเดือนนะครับ ย้อนหลัง 1 เดือนนะครับ statement 6เดือนเนาะแล้วก็คนค้ำนะครับ1คนก็เป็นเจ้าของรถได้แล้วครับ
Wow.
อืมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อาชีพอิสระขับวินมอไซค์สามารถออกรถได้ไหมครับ
สามารถออกรถได้ครับ และตอนนี้นะครับปกติฐานเงินเดือนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับรายได้ต่อเดือน
15,000 ถึง 20,000 ครับ
15,000 ถึง 20,000นะครับ สามารถออกรถได้ไหมสามารถออกรถได้นะครับ เพียงแค่คุณนะครับ แจ้งกับทางเขตที่คุณพักอาศัยอยู่นะครับ และทะเบียนรถที่คุณขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ จะต้องเป็นชื่อของคุณนะครับ และรายการย้อนหลังนะครับ เดินบัญชีนะครับเท่าแค่ 6 เดือนเท่านั้นเองครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วครับ
รถดี ราคาถูก
อนุมัติไวได้รถเร็ว แถมฟรีคุ้มครองฉุกเฉินฟรีตลอด 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็ม เยี่ยมครับ บ๊ายบาย